โอเคครับผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ อยู่กับเรื่องของเข็มเร่งนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย วิธีการ เลือก เรียกว่ามาแนะนำดีกว่ามาแนะนำการเลือกใช้เข็มเร่ง แล้วก็การปรับตั้งเข็มเร่งคาบูนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าการปรับจูนคาบูเนี่ย ของแต่ละคนแต่ละช่างเนี่ยมันก็จะมี เทคนิคของแต่ละคนเฉพาะนะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า สิ่งที่ผมพูดไปแล้วเพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมมา แชร์ให้ฟัง จากที่ ทำมานะครับ จากที่จูนมาเก็บมา กับรถตัวเองหลายๆคันก็ อันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะสำหรับเรื่องการ จูนเก็บเข็มเร่งเนี่ยคือต้องบอกเลยว่า ช่างส่วนมากส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยพูดถึงเรื่องเข็มเร่ง หมายถึงจะไม่ค่อยบอกเราด้วยซ้ำประมาณนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเก็บไว้ไม่ได้บอกใคร เรื่องการเก็บจูนเก็บเข็มเร่งอะไรแบบนี้นะ ทีนี้เนี่ย คลิปนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์แล้วก็ สิ่งที่ผมได้ เรียกว่า ปัญหาที่เจอมาแล้วก็ได้แก้ไขมาแล้วกันนะ มันแก้จบก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ฟังบ้างนะว่า เกี่ยวกับการจูนรถคาบูเนี่ย ก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นว่า คาบูเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นมหนูที่เราจะมาจูนเปลี่ยนปุ๊บ แล้วขี่ได้เลยนะครับ โอเคมันอาจจะขี่ได้แหละ นมหนูเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ จิตตกเรื่องมากหรือเวลาได้ยินเสียงรถที่มันไม่เรียบเดินไม่เรียบมัน ไม่ smooth แล้วคุณถ้าคุณเป็นคนแบบผมเนี่ยคุณเป็นคนแบบโรคจิตแบบผมเนี่ยเวลาที่ผมรถผมมันมีอาการไม่ปกติดีเท่าไหร่เนี่ย คือมันจะต้อง รื้ออ่ะมันจะต้องรื้อ นะครับมันจะต้องรื้อเนี่ยถ้าคุณเป็นคนแบบผมเนี่ยแน่นอนคุณมาถูกทางแล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะมาขยี้เรื่องเข็มเร่งกันนะ คาบูนะครับไม่ได้มีเฉพาะนมหนูที่เราสามารถปรับตั้งปรับจูนได้มันมีเข็มเร่ง ด้วยมันมีเข็มเร่งกับลูกชักที่มันสามารถปรับแต่ง modify ได้นะครับ อ่ะ ให้ดูเข็มเร่งก่อนแล้วกัน ปรับแต่ง modify ยังไงฮะ ก็คือ อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวให้ดูหน้าที่ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้สำหรับมือใหม่ขอแนะนำมือใหม่แล้วกันนะมือใหม่ที่อยากจะจูนเองนะ บางคนเนี่ยไม่เคยรู้เลยแต่งแต่รถ แต่ง ทำนู่นทำนี่บางทีไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าลูกชักกับเข็มเร่งมันทำหน้าที่อะไรอะ ผมจะแนะนำเป็นมือใหม่นะให้ดูนะครับ นี่คือลูกชัก ลูกชัก เวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยลูกชักจะถูกดึงขึ้นแบบนี้พอมันดึงขึ้นปุ๊บอากาศก็เข้า เข้าเยอะเข้าน้อยก็อยู่ที่มือเราเราเปิดเยอะมันก็เข้าเยอะ ระหว่างที่อากาศเข้าเนี่ยน้ำมันมันก็เข้าด้วย <coughs> น้ำมันเข้าตรงไหนเข้าตรงเข็ม เข้าขึ้น มันจะพุ่งขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ย ตรงรูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชี้อยู่เนี่ย นี่แหละคือรูของทางเดินน้ำมัน ทีนี้ ไอ้รูเนี้ยมันก็เท่านี้แหละ มันก็เท่านี้แหละ แต่ หัวใจ ของการจ่ายก็คือเข็มเข็มเป็นตัวปิดเปิดรูน้ำมัน เข็มเร่งเป็นตัวปิดเปิดนะครับ สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะเข็มเร่งก็คือตัวเป็นตัวกำหนดหรือเป็นตัวปิดเปิดรูน้ำมัน เวลาที่ลูกชักดึงขึ้นเข็มเร่งก็ถูกดึงขึ้นด้วยแบบที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้ พอมันดึงขึ้นปุ๊บ เห็นลักษณะของเข็มเร่งที่เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆไหมครับ นึกภาพออกไหมเวลาที่มันถูกเปิดมันถูกดึงขึ้นเรื่อยๆพอ ดึงขึ้นมากๆเนี่ย ดึงขึ้นมากๆปุ๊บเนี่ย พอมันมาอยู่ตรงที่เล็กที่สุดของเข็มเนี่ยน้ำมันมันก็จะถูกจ่ายเยอะเพราะว่า รูเนี่ยมันถูกเปิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเข็มเร่งมันเล็กขึ้นรูมันก็จะมีพื้นที่ให้น้ำมันไหลออก ประมาณนี้เข้าใจยัง นั่นแหละคือลักษณะของการจ่ายน้ำมันในรูปแบบของคาบูนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆเนี่ย ถ้าเป็นหัวฉีดถ้าเป็นรถหัวฉีด มันก็ไม่ต่างอะไรจากหัวฉีดที่ เวลาที่เราโมหัวฉีดเราจะเปลี่ยนเป็นหัวฉีดโตหรือหัวฉีดที่มีรูเยอะๆอะไรประมาณนี้นั่นแหละ หัวใจของคาบูก็คือเข็มเร่งนี่แหละ ฉีดเยอะฉีดน้อย ก็อยู่ที่เข็มเร่ง นึกภาพออกหรือยังนี่คือรถคาบูหัวใจของคาบู ฉีดเยอะฉีดน้อยฉีดช้าฉีดเร็วอยู่ที่เข็มเร่งนะครับไม่ได้อยู่ที่นมหนู นมหนูเนี่ย แน่นอน มันเกี่ยวข้องมันสัมพันธ์กันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เข็มเร่งเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดทุกอย่างนะครับ ถ้านมหนูมันพอดีแล้วเนี่ย ทีนี้เนี่ย ปลายทางเนี่ยมันจะมาอยู่ที่เข็มเร่งเพราะว่าเข็มเร่งเป็นตัวเปิดปิดรูน้ำมัน เข้าใจไหมนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องการจูนแล้วผมจะจูนจะโมดิฟายจะยังไงครับพี่ สำหรับการโมเข็มเร่งคือเข็มเนี่ย ไม่ต้องไปโมอะไรมากหรอกส่วนใหญ่แล้วเนี่ย รุ่นพี่ๆเรารุ่นเก่าๆเนี่ย สมัยที่สอง <laughs> จังหวะยังรุ่งเรืองเนี่ย สมัยนั้นผมก็ยังเด็กอยู่นะแต่เห็นรุ่นพี่ๆที่เขาทำกันเนี่ยเขาจะโมเขาจะฝนเข็มตรงนี้ครับเพื่อนๆ เขาจะส่วนมากเขาจะฝนเข็ม ฝนปลายให้เล็กตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกก็แค่ก็คือก็เป็นเด็กที่นั่งติดอู่ดูเขาแต่งรถอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ได้สนใจอะไร ก็ดูก็เห็นเขาเคยทำทีนี้พอเรามาเริ่มทำเองบ้างเริ่มโตเริ่มอยากแต่งบ้างอ่ะทีนี้ก็ถึงได้มาเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วไอการฝนเข็มเนี่ย สำหรับอันนี้คือมุมมองของผมนะคือใครจะมองยังไงก็แล้วแต่แต่นี่คือมุมมองของผมนะครับ การฝนเข็มเนี่ย สำหรับผมเนี่ย มันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดหรือมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการ modify เข็มนะครับ เพราะปลายเข็มเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว เข็มเร่งหลายๆรุ่นเนี่ยปลายเข็มเนี่ยมันจะเรียวเล็กทุกอันอยู่แล้วอย่างเช่น ยกตัวอย่าง3รุ่นนะ N Pro K เหลี่ยม K กลมเนี่ย3รุ่นนี้ ที่เข็มเร่งไม่เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือปลายเข็มเนี่ยมันจะเล็กเหมือนกันหมดแต่ที่มันไม่เหมือนกันก็คือ ไอโคนเข็มเนี่ยช่วงโคนเข็มแล้วก็ช่วงกลางๆช่วงเนี้ยมันจะแตกต่างกันมันจะอ้วนบ้างเรียวบ้าง slope slide แตกต่างกันไปนะครับ <coughs> ทีนี้ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าไอการฝนปลายเข็มเนี่ย มันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรคือมันก็มีส่วนในการจ่ายน้ำมัน ให้มันยิ่งฝนเล็กเท่าไหร่มันก็จะ รอบปลายมันก็จะจ่ายน้ำมันได้ รวดเร็วแล้วก็สะดวกขึ้นแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้รอบปลายเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่กับปลายเข็มของผมผมมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ตรงปลายเข็มนี้นะ สิ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญมากๆก็คือช่วงรอบกลางๆก็คือช่วงเนี้ย ช่วงกลางๆเข็มช่วงเนี้ย คือช่วงนี้แหละ ส่วนมากแล้วรถเนี่ยที่ไล่นมหนูบ่อยๆไล่ไม่จบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเปลี่ยนเข็มเนี่ยแล้วเลือกเข็มดีๆเนี่ย แล้ว ผมบอกเลยว่าเลือกเข็มดีเนี่ยรถจบแน่นอน อย่างของผมเนี่ย ที่ผม ช่วงที่ผมมีโอกาสได้ วุ่นวายอยู่เข็มเร่งเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมจูนรถ จูนเจ้าเทน่าของผมอะ ช่วงนั้นผมประกอบเป็นชุดลูก VR ใช่ไหมทีนี้ ก็ได้หมกมุ่นอยู่กับมันนานพอสมควรนะก็เปลี่ยนไปเรื่อยแหละเข็ม จูนจนไม่รู้จะแกะจนยางคอลีดเนี่ยปึไปหมดอะขาดแล้วขาดอีกนะครับทีนี้เนี่ย มาจบที่เข็มเร่งนะครับจบที่เข็มเร่งเลยเข็มเร่งตัวเดียว เปลี่ยนอารมณ์รอบเครื่องทั้งหมดเลยนะครับนมหนูเนี่ย เป็นพื้นฐานส่วนเข็มเร่งเนี่ยเป็นตัว เป็นตัวจบปัญหาทุกอย่างเพราะว่ามันเป็น หัวใจสำคัญในการเปิดน้ำมันพอเรายกคันเร่งปุ๊บน้ำมันก็จะถูกจ่ายพรวดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเข็มมันอ้วนเล็กเรียวเกินไปเนี่ยมันจะจ่ายเร็วเกินไปแล้วก็มันจะจ่ายหนามากนะครับถึงแม้เราจะใช้นมหนูเล็กลง แต่การใช้นมหนูเล็กลง แน่นอนในรอบปลายเนี่ยคุณจะไม่พอนะ มันตรงกลางเนี่ยอาจจะพอแต่ปลายไม่พอแน่นอนปลายไม่พอลูกติดแน่นอนอันนี้ในรถ2จังหวะนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การเลือกเข็มเร่งเนี่ยเป็นวิ คือง่ายๆมันก็เหมือนการเลือกหัวฉีดนั่นแหละนะครับหรือ คือจริงๆมันก็คือหัวใจสำคัญของคาบูนะครับไอเข็มเนี่ยมันเป็น <laughs> ถ้าให้ผมเปรียบมันก็คือเป็นเสมือนหัวฉีดของรถหัวฉีดนั่นแหละนะ ทีนี้ สรุปเลยแล้วกันนะว่า ใครที่ จูนนมหนูแล้วไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ ก็ขอแนะนำให้ เปลี่ยนเข็มเร่งซะนะครับ ผมจะไม่เจาะจงว่าให้คุณเปลี่ยนเข็มเร่งอันไหน แต่ผมเปลี่ยนแล้วจบเนี่ยเป็นของเคกลมแต่ทีนี้เนี่ยรถคน รถแต่ละคันเนี่ยมันเปิดเสื้อมาไม่เท่ากันอันนี้ในกรณีรถ2จังหวะนะครับ รถแต่ละคันมันเปิดเสื้อมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้ว รอบของการจ่ายน้ำมัน ตามเวลาตาม เขาเรียกว่ารอบการจ่ายน้ำมันตามเวลาที่เครื่องยนต์มันต้องการเนี่ยตามรอบเครื่องยนต์ที่ต้องการเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกเพราะฉะนั้น แล้วไหนจะ port ใหญ่ port เล็กอีกนะการระบายไอเสียอีก อันนี้คือ2จังหวะนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมไม่สามารถกำหนดได้ว่า คุณจะจบที่เข็มเร่งอะไรแต่ คุณต้องไล่ด้วยตัวคุณเองนะครับหาเข็มมาไล่ดูนะครับไล่ให้จบ แต่ผมการันตีเลยว่าเปลี่ยนเข็มแล้วคุณไล่จบแน่นอนสำหรับใครที่ไล่นมหนู เป็นร้อยๆเบอร์แล้วไม่จบนะครับ เข็ม เป็นคำตอบสุดท้ายครับผม ส่วนรถ4จังหวะเนี่ย ที่ใครที่จูนไม่จบเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องยาก4จังหวะจูนง่ายมากจูนง่ายมากๆผมบอกเลย จูนง่ายเพราะว่ามันไม่มีช่อง port นะครับมันไม่มีท่อไอเสียที่เหมือน2จังหวะ ที่มีคลื่นบวกลบเพราะฉะนั้นแล้ว4จังหวะเนี่ย เป็นเรื่องหมูๆเลยครับ ไม่ยากนะครับ เรื่องของเข็มเร่งเนี่ย ปรับขึ้นลงนิดๆหน่อยๆก็จบแล้วนะสำหรับ4จังหวะแต่2จังหวะเนี่ยเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนเพราะว่ามันมีเรื่องท่อไอเสียแล้วก็เรื่องของ ช่อง port ด้วยที่เปิดเยอะเปิดน้อยยกขยายเท่าไหร่แบบเนี้ย มันจะมีห่วงเวลาในการคายเสียคลื่นบวกลบที่ผมบอกเพราะฉะนั้นแล้ว การเลือกเข็มเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับรถ2จังหวะคาบูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณ ถ้าคุณจะ จูนเนี่ย คุณต้องมีเข็มเร่งหลายๆอันนะครับก็ สำหรับ ผมที่ซื้อมาไล่ซื้อเข็มมาไล่เปลี่ยนไล่จูนนะ ผมใช้เวลางมอยู่กับเข็ม <laughs> นานมากนะเป็นอาทิตย์ก็คือทั้งอาทิตย์นั้นก็คือรื้อทั้งวันถอดเข้าถอดออกก็อย่างที่บอกถอดจนคอลีดขาด นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเข็มไล่เข็ม จนก็คือขี่จนคนแถวบ้านรำคาญอ่ะผมบอกเลย <laughs> นะครับ อยากแชร์นะครับให้คุณผู้ชมที่ มี ปัญหาเหมือนกันก็คือ รถจูนไม่จบนะครับสะดุดกลางสะดุดปลายอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยเข็มเนี่ยเป็นคำตอบที่ สุดท้ายแล้วแหละผมบอกเลยว่า ถ้าไล่เข็มแล้วเนี่ยรถคุณจะเดินดีแน่นอน นะครับ ประมาณนี้ทั้งหมดก็เป็น ประสบการณ์จากการ เปลี่ยนเข็มเร่งคาบูของผมนะครับ ฝากอีกนิดนึงก็คือ เข็มที่ใช้ก็คือมีเข็มของเคกลมเคเหลี่ยมนะครับแล้วก็ N Pro สามรุ่นนี้นะที่เอามาไล่ ถ้าเป็นคาบู VR หรือเข็มเร่ง VR หรือ TZ เนี่ยเข็มมันจะใช้กับ เข็มจะใช้กับคาบูของไคฮินเคฮินไม่ได้นะเพราะว่า มีคนนี้เข็มจะเล็กกว่าประมาณ น่าจะเล็กกว่า 0.5 มิลประมาณนี้แหละ 0.5 หรือ 0 ประมาณนี้แต่คือเล็กกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นใช้กันไม่ได้ถ้าจะไล่เข็มก็ต้องไล่เฉพาะค่ายของมันนะอย่างคาฮินก็ต้องคาฮินเหมือนกันหมดนะครับ ประมาณนี้ก็ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของเข็มเร่งก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังไล่คาบูอยู่ขอบคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีครับ